ท่านผู้ฟังครับเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ วันนั้นตรงกับวันพระขึ้น แปด ค่ำเดือน เจ็ด นะครับ พระวชิรญาณโกศลจากวัดป่าธรรมคีรี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าแล้วก็ถวายงานให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเมตตาจากพระวชิรญาณโกศล หรือพระอาจารย์คมอภิวโร จากวัดป่าธรรมคีรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จะได้มาเล่าถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการปฏิบัติธรรมกันครับ ตอนนี้พระอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร คุณ Songpol และท่านผู้ฟังทุกท่านจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ครับ พระอาจารย์ครับ อยากจะให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงการที่พระอาจารย์ได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ถวายงานให้กับในหลวงในช่วงของวันพระที่ผ่านมามีรายละเอียดอย่างไรครับ
คือทุกวันพระต้องขอเรียนว่าพระองค์ท่านจะทรงปฏิบัติ พิเศษมากขึ้นกว่าปกติ หมายความว่าวันพระพระองค์ท่านจะทรงมี การสวดมนต์ใหญ่นะครับ แล้วก็ทรงนิมนต์พระจากพระอารามหลวงต่างๆมา เจริญพระพุทธมนต์ และพระองค์ท่านก็ทรง ร่วมนำสวดมนต์ด้วย ทรงนำข้าราชบริพารทั้งหลายสวดมนต์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นทรงถวาย สังฆทาน นะครับ แล้วก็ ส่งพระท่านกลับวัดแล้ว พระองค์ท่านถึงจะมาปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานต่อ ซึ่งวันพระที่ผ่านมาเมื่อ วันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น พระสงฆ์จากวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม จำนวนสิบรูปไปถวายงาน หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ อาราธนาอาตมาภาพ ไปถวายด้านเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อเป็นการส่วนพระองค์ นะครับ แล้วพระองค์ท่านก็ ทรงทำอย่างนี้เป็นปกติ ทีนี้คิดง่ายๆแค่ว่าถ้าหากว่าพระสุขภาพพระพลานามัยไม่แข็งแรงเนี่ย
ครับ
การที่ อยู่สวดมนต์ร่วมสองชั่วโมง แล้วก็ต่อด้วยนั่งสมาธิอีก เป็นชั่วโมงนะครับ สนทนาธรรม ข้อเกี่ยวกับธรรมะต่างๆที่ทรงมีพระราชปุจฉาอีกเป็นชั่วโมง นะครับ ถ้าหากว่าคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่สามารถจะ ทำได้ขนาดนั้น แล้วก็ทรงประทับในอิริยาบถเดียวนานๆอย่างนี้ครับ โดยธรรมดาคนทั้งหลายก็ ปวดเมื่อยแล้วก็ไม่ทนแล้ว เลิกแล้ว อันนี้แสดงให้เห็นถึง พระวิริยะพระอุตสาหะแล้วกำลังพระทัยที่เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นมาก แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำเฉพาะวันพระนี้วันพระไหนท่านทรงทำมานานแล้วนะครับท่านทรงทำมานานมาก อย่างอาตมาภาพ ไปถวายงานพระองค์ท่านตั้งแต่ มกรานี่ก็ จะครึ่งปีแล้ว
ครับ
ก็คือหลายเดือนผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้เห็นมาโดยตลอดว่าพระองค์ท่าน ทรงมี ความแข็งแกร่งมากทั้งทางพระวรกายและทางพระราชฤทัยแล้วทรง ประสงค์จะศึกษาอะไรก็ตาม ทรงมุ่งมั่นจะ ศึกษาอย่างลึกซึ้งถึงแก่นในเรื่องนั้นๆทุกเรื่อง เพียงแต่ว่า โดยพระอัธยาศัย ท่านทรงโปรดที่จะทำอะไรเงียบๆทำอะไรแบบปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังดังนั้น ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพระองค์ท่านจึงน้อย นะครับแล้วก็อาจจะทำให้คนทั้งหลาย ไม่ทราบไม่เข้าใจหรือว่าเกิดความรู้สึกที่เคลือบแคลงสงสัยไปต่างๆนานาตามธรรมดาของมนุษย์เรานะครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านทรงศึกษาจริงจังอย่าง ทรงศึกษาวิชาภาษาบาลี ทางวัดโมลีโลกยารามเป็นผู้ที่ถวายงานด้านนี้ ทรงศึกษาเกี่ยวกับพระสูตรต่างๆทางวัดบวรนิเวศวิหาร ถวายงานด้านนี้ แล้วเรื่องของการปฏิบัติธรรมะต่างๆ ก็จะมีพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงพระอาจารย์ที่ มีความชำนาญพระอาจารย์ที่ เป็นพระรูปสำคัญสำคัญนะครับทั่วประเทศเลย ที่ได้รับอาราธนาเข้ามาถวายงานทั้งนี้พระองค์ท่านก็ทรงสืบประวัติด้วยไม่ได้หมายความว่า มีพระ ท่านไหนมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถจะเข้ามาถวายงานได้ไม่ใช่
ครับ
ทรงมีการสืบประวัติการคัดกรองหลายขั้นตอนมากนะครับก่อนที่จะได้อาราธนาพระท่านนั้นๆมาเข้าเฝ้ามาถวายงาน อย่างสำหรับอาตมาภาพเองนี้ ได้รับการติดต่อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ โดยที่มีข้าราชบริพารโทรศัพท์มาว่าในหลวงท่านฝากกราบพระอาจารย์คมด้วยนะครับ หลายครั้ง อาตมาภาพก็นึกว่าอาตมาภาพถูกอำ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องโจ๊กไม่น่าจะใช่เรื่องจริง จนกระทั่งเมื่อปลายปีที่แล้ว มีเจ้าหน้าที่มาขอประวัติขอประวัติอาตมาภาพขอประวัติวัดแล้วก็ได้ทราบจากหลายๆส่วนทางฝ่ายปกครองได้ทราบจาก ฝ่ายบ้านเมืองว่ามีการสอบประวัติวัดสอบประวัติอาตมาภาพในแง่มุมต่างๆนะครับ และหลังจากนั้นก็มีหมาย นิมนต์มานะว่าทรงอาราธนาให้ไปเข้าเฝ้าเพื่อ ถวาย วิปัสสนากรรมฐาน นี่การที่เข้าไปถวายพระองค์ท่านช่วงแรกๆที่อาตมาภาพไปถวายงานพระองค์ท่าน ในช่วงนั้นเป็นคลาสรูมเป็นห้องเรียนนะครับเป็นห้องเรียนใหญ่ก็จะมีพระองค์ท่านแล้วก็ ข้าราชบริพารทั้งหลายได้ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน นะครับแต่พอตอนหลังเกิดสถานการณ์ โควิดที่รุนแรงขึ้นเป็นช่วงวิกฤต
ครับ
ทีนี้ก็กลายเป็นว่า ยกเลิกเรื่องห้องเรียนใหญ่ไปแต่อาตมาภาพก็ได้ เข้าเฝ้าถวายงานเป็นการส่วนพระองค์แทน แปลว่า แม้จะเกิดสถานการณ์ ใดๆก็ตามแต่ทรงไม่ทิ้งธรรมะเลย เกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาก็ตาม ในพระราชฤทัยทรงตั้งมั่นด้วยธรรมะตลอด ก็ปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ดังนั้นก็เลยไม่ได้เป็นคลาสเรียนใหญ่ละเป็นห้องเล็กเป็นห้องเล็กเป็นห้องส่วนพระองค์สำหรับทรงเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานของพระองค์ท่านนะครับ แล้วทรงทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน โดยที่จะมี ครูบาอาจารย์ท่านสำคัญทั้งหลายมาถวายงานส่วนอาตมาภาพนั้น ก็จะไปเข้าเฝ้าถวายงานพระองค์ท่าน ทุกวันพระ ทั้งวันพระเล็กวันพระใหญ่ทั้งหลายนะครับก็ต่อเนื่องมาคือสรุปว่าอาตมาภาพจะ เข้าเฝ้าทุกสัปดาห์ครับผม
ครับ
แล้วก็พระองค์ท่าน เจริญพุทธมนต์ นานมาก นั่งภาวนาก็นานมาก และในการนั่งภาวนา พระองค์ท่านจะ ทรงแผ่เมตตา อธิษฐานให้เกิดพลังคุณธรรมความดีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองประชาชนชาวไทยทุกคน ทรงแผ่ความรักความห่วงใยให้กับประสบกนิกรทั้งหลายตลอดเลย หลายๆคำถามที่ทรงมีพระราชปุจฉามา จะเป็นเรื่องของความห่วงใย ความเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นในฝ่ายของ ประชาชนทั้งหลายในฝ่ายของ สมณะผู้ปฏิบัติทั้งปวง หรือข้อปัญหาใดที่ควรจะได้รับการแก้ไข พระองค์ท่านนอกจากทรงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาต่างๆหลายศาสตร์เหลือเกินครับผมไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางดินทางน้ำการสร้างเขื่อนการซ่อมแซมเขื่อนการไฟฟ้า การทำชลประทาน ปัญหาการเกษตรกรรม ทรงศึกษาอย่างละเอียดศึกษาแม้กระทั่งว่าตัวอักษรใดที่เคยเกิดมีมาแล้วแล้วสูญหายตายไปเป็นภาษาตายไปแล้ว ทรงให้รื้อฟื้นขึ้นมาเรียนใหม่ และพระองค์ท่านทรงเรียนเองด้วยทรงพระอักษรด้วยพระองค์เอง หรือแม้แต่ หลายเรื่องที่คนมองไม่ถึง มองไม่เห็น
ครับ
พระองค์ท่านก็ทรงรื้อขึ้นมา ทรงให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเข้ามาร่วม ให้ความรู้ แล้วก็ให้เกิดการบูรณาการดังนั้นในการทำโครงการใดๆของพระองค์ท่านหลายๆอย่างเบื้องหลังที่ไม่ได้ออกหน้าให้คนทั้งหลายได้ทราบเลย จะผ่านระบบการศึกษาการค้นคว้าวิจัยการทดลองแบบบูรณาการรอบส่วนครบทุกด้านมาแล้วครับ แล้วก็ทรงพยายามที่จะหาข้อบกพร่องข้อผิดพลาดเพื่อให้งานทุกอย่างออกมาดีที่สุดเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างครอบคลุมที่สุด เบื้องหลังของวังอัมพรจึงกลายเป็นว่า เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งมหาวิทยาลัยเป็นทั้งสถานสงเคราะห์เป็นทั้งโรงพยาบาล หรือว่า เป็นสถานีทดลอง เป็นสถานที่ทำคุณงามความดีทั้งหลาย เป็นค่ายฝึกอบรม
ครับ
เหมือนสถานปฏิบัติธรรมหรืออาจจะเรียกได้ว่าบรรยากาศคล้ายกับเป็นวัดก็ได้ครบวงจรอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วข้าราชบริพารทั้งหลายที่อยู่รายล้อมรอบพระองค์ท่าน ไม่มีใครได้หยุดพักเลยคือ ต้องคอยไปช่วยจังหวัดนั้นช่วยอำเภอนี้ชุมชนนั้นชุมชนนี้ เดี๋ยวพระองค์ท่านก็ ทรงมี ให้ไปแจกของพระราชทานเดี๋ยวพระองค์ท่านก็ทรงมีให้ไปเก็บข้อมูลเรื่องนี้แล้วหาทางแก้ไขให้ได้
ครับ
ปัญหาคืออะไรแล้วจะแก้ยังไงโดยที่ไม่ต้องออกชื่อออกนามพระองค์ท่านด้วยไม่ต้องให้เขารู้ว่ามาจากพระองค์ท่านแต่ทรงยื่นมือ ของพระองค์ท่านลงไปช่วยเขาจริงๆอย่างนี้นะครับได้เห็นสิ่งเหล่านี้มากเลยเพราะว่าเวลาที่จะไปถวายงานนี่ ก็จะไปก่อนเวลาเมื่อไปก่อนเวลาระหว่างรอเข้าเฝ้า ก็จะเห็นเลยว่าแต่ละท่านมีระบบการทำงานอะไรบ้างหรือว่ามีการเตรียมการอย่างไรบ้างแล้วทุกคนก็ต้องพร้อมรบตลอดเวลา เพราะว่า พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไม่ทรงหยุดเลย ทรงทำงานตลอดเวลาเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกมา ให้คนทั้งหลายได้ทราบเท่านั้นเอง อาตมาภาพจึง ทูลพระองค์ท่านว่า ขอพระบรมราชานุญาต ให้อาตมาภาพได้เล่าหรือได้เขียนหรือได้บอก ข้อเท็จจริง ให้คนทั้งหลายได้ทราบบ้าง
ครับ
พระองค์ท่านก็ ทรง แย้มพระสวนเล็กๆแล้วก็ทรง รับสั่งในหลวงรับสั่งว่า สุดแท้แต่ท่านอาจารย์เถอะครับแล้วแต่ท่านอาจารย์ครับ ผมไม่อยากเป็นพระเอกผมไม่ชอบเป็นพระเอก ท่านทรงปรารถนาที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ท่านแบบเงียบๆอันนี้เป็นพระราชอัธยาศัย ในการปฏิบัติธรรมของพระองค์ท่านก็ทรงปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ทุกวัน ทีนี้มันก็มีกรณีที่ว่า บางครั้งมีพระราชกรณียกิจมีหมาย หลายๆรายการเข้ามา
ครับ
บางวันพระองค์ท่านก็จำเป็นที่จะต้องสลับตาราง ทีนี้พอสลับตาราง อาจจะเข้าใจว่า ไม่ได้นั่งภาวนาไม่ได้นั่งกรรมฐาน แต่ระหว่างปฏิบัติงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ท่าน ทรงเจริญสติอยู่ ทรงเล่าให้ฟังว่า ทรงเจริญสติอยู่ขณะที่ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อะไรก็ตามว่า ขณะนี้เรามีสติระลึกได้อยู่ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ มีสติระลึกได้อยู่ว่ากำลังทรงทำอะไรทรงทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นกุศล ทรงทำประโยชน์อยู่ แล้ว ลำดับถัดไปขั้นตอนต่อไปต้องทรงทำอะไร นี่คือเรื่องของสติคือทรงฝึกสติฝึกระเบียบวินัยตลอดเวลาคำว่าสติแปลว่าระลึกได้ระลึกได้ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วระลึกได้ในเหตุการณ์ที่จะต้องเป็นไปต่อไปลำดับเหตุการณ์ต่อไปในอนาคตคือสตินะครับและที่รู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันคือสัมปชัญญะ หรือโดยทั่วไปที่เราเรียกว่าสติสติเป็นคำย่อความจริงต้องบอกว่า ด้วยสติสัมปชัญญะคือครบเลยระลึกได้ในอดีต รู้ในปัจจุบันและระลึกถึงในอนาคตก็จะเป็นความดีงามครบวงจรนี่คือเรื่องที่ อำนาจของจิตที่มีพลัง สมาธิที่ตั้งมั่น ดังนั้นไม่ว่าจะหลับตาลืมตาก็คือการปฏิบัติธรรมตลอดเวลาขณะใดที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ขณะนั้นเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมตลอดเวลาเจริญสติเจริญปัญญาตลอดเวลา ทีนี้พอวันไหนพระองค์ท่านไม่ได้นั่งภาวนา
ครับ
รุ่งขึ้นจะมีรับสั่งแล้วว่า เมื่อวานผมติดกิจ วันนี้ ขอนั่งภาวนานานหน่อยนะครับขอนั่งสมาธิให้นานหน่อยนะครับต้องชดเชยของเมื่อวานด้วย นี่เป็นความงามในพระราชจริยวัตรเหลือเกิน พระองค์ท่าน นั่งภาวนาปฏิบัติธรรม ที่เวลาอาตมาไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านนี่
ครับ
อาตมาเข้าเฝ้าครั้งละสามชั่วโมงก็มีเคยสูงสุดถึงสี่ชั่วโมงกว่า เข้าเฝ้าพระองค์ท่านสี่ชั่วโมงกว่าเกือบห้าชั่วโมง ทรงซักถาม รายละเอียดเกี่ยวกับข้อธรรมะอย่างลึกซึ้งมากแตกฉานมากเพราะว่าเบื้องหลังคือทรงพระอักษรเยอะ ทรงอ่านหนังสือเยอะทรงศึกษาภาคปริยัติมาเยอะ อาตมาจะระลึกตัวอยู่ตลอดว่าการที่ไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านคือพระองค์ท่านเรียกอาตมาไปสอบ
ครับ
เรียกอาตมาไปสอบเหมือนอาตมาเนี่ยไปเข้าห้องสอบ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตนเองให้ดีพอ ว่าพระองค์ท่านจะออกข้อสอบอะไรบ้างกับอาตมาภาพ ซึ่งข้อสอบแต่ละอย่างของพระองค์ท่านก็ลึกซึ้งมากอย่างวันพระที่ผ่านมา ทรงถามถึงสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อศีลทั้งหมดของพระเลยแล้วทรงจำแนกแยกย่อยไปว่าอย่างเรื่อง สิกขาบทเกี่ยวกับจีวร แล้วก็ประวัติของจีวรประวัติของผ้าบังสุกุลการตัดเย็บย้อมจีวรการทำเป็นลายคันนาที่พระอานนท์ออกแบบ แล้วทรง ยื่นพระหัตถ์มา จับจีวรอาตมาภาพ คลี่จีวรอาตมาภาพออกดูว่าการเย็บตะเข็บ ต้องเป็นตะเข็บคู่ตะเข็บซ้อนอย่างไร การต่อผ้าแต่ละชิ้นให้เป็นลายคันนาอย่างไร เรียกว่า ทรงถามถึงเรื่องการใช้บาตร ของพระภิกษุสงฆ์บาตรทรงหัวเสือบาตรทรงมะนาวบาตรทรงลูกจันทร์ การทำขาบาตร ด้วยไม้ลานไม้ไผ่หลาวหรือว่าการถักขาบาตรอย่างไรการทำลักษณะของ สลกบาตรต่างๆผ้าคลุมบาตร ถวายวิสัชนาถึงเรื่อง พระบรมศาสดาท่านทรงเป็นเจ้าชายมาก่อน
ครับ
ทรงเป็นมกุฎราชกุมารของ กบิลพัสและเสด็จออกผนวด เมื่อทรงเป็นมกุฎราชกุมารก็ทรงนำระเบียบแบบแผนประเพณีของชาววังในด้านความสำรวมเรียบร้อยมาใช้ในวิถีของพระดังนั้นพระจึงมีความสำรวมเรียบร้อยด้วย ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการรักษาสุขภาพอนามัย ดังนั้นจึงมีผ้าปิดฝาบาตรหรือแม้ในการขบฉันไม่ให้น้ำลายไหลลงไปแล้วไปเปื้อนอาหารอาหารใดที่โดนน้ำลายแล้วไม่สามารถจะนำขึ้นมาฉันได้อีกหรือการ ฉันกัดคำข้าวไม่สามารถจะฉันกัดคำข้าวได้ไม่สามารถจะฉัน อาหารน้ำเช่นน้ำแกงดังซูดซาดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับศึกษาเกี่ยวกับสิกขาบทต่างๆเหล่านี้ทรงถามอย่างละเอียดเลย
ครับ
ทำให้เห็นว่าพระองค์ท่าน ทรงสนพระทัยมาก แล้วก็ทรงเล่าถึงสมัยที่พระองค์ท่าน เสด็จออกผนวด ที่วัดบวรนิเวศวิหารประทับอยู่ที่นั่น
ครับ
พระองค์ท่านเล่าวิถีของการปฏิบัติในสมัยนั้นของพระองค์ท่าน แล้วก็เล่าถึงสิกขาบทต่างๆเนี่ยเป็นข้อพิรุธละเป็นข้อพิรุธให้เห็นว่าที่ทรงตั้งกระทู้ถามขึ้นมานั้นทรงทราบอยู่แล้วทรงทราบดีอยู่แล้ว เพื่อเป็นการสอบทวนอาตมาเองนั่นต่างหากว่าอาตมานี้ รู้หรือไม่ นี่ นะครับอย่างเรื่องของ การ ตัดเย็บย้อมจีวรสีที่ใช้ย้อมจีวรสมัยโบราณใช้อะไรยังไงแก่นขนุนเวลาจะมาย้อมทำอย่างไรการต้มย้อมการผสมสี การรักษาเนื้อผ้า ทรงถามละเอียดเลยครับ หรือเรื่องบาตร อย่างการทำสลกบาตรมีกี่ประเภทมีแบบที่เขาถักขึ้นมาเหมือน knitting เหมือนโครเชต์ก็มีมีแบบตัดเย็บผ้าลักษณะที่ให้เข้ากับทรงบาตรเป็นผ้าเนื้อหนาป้องกันบาตรร้อนก็มี นะครับแล้วทรงถามไปถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่ ทำไม ประเพณีของพระรามัญพระมอญ กลายมาเป็นธรรมยุตนิกายได้ รัชกาลที่สี่ทรงตั้งธรรมยุตนิกายขึ้นมาด้วยความยากลำบากอย่างไรประเพณีการห่มจีวรลักษณะต่างๆของพระทั้งพระธรรมยุตทั้งพระมหานิกาย ทรงละเอียดอ่อนมากเชียวครับ
ครับ
อันนี้อยากให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดาให้เห็นถึงความใส่พระทัยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง และพระองค์ท่านก็ทรงปรารภ ถึง เรื่องของ ความพยายามที่จะ ฟื้นฟู และปฏิรูป บัวใต้โคลนก้นบึง นะครับขอย้ำว่า เส้นทางการฟื้นฟูและปฏิรูป บัวใต้โคลนก้นบึง ที่อาจจะดูยากแสนยากส่วนใหญ่จะเป็นอาหารของเต่าและปลาไปแล้ว
ครับ
หรือว่าอาจจะดูว่าไม่น่าที่จะได้ดีขึ้นมาอีกแล้วหรือเป็นเรื่องที่ ติดลบมากๆหลายคนอาจจะมองข้ามไปแล้ว พระองค์ท่าน มีพระราชดำริที่จะ แก้ไขในส่วนเหล่านี้และพัฒนาในสิ่งนี้ขึ้นมาจากบัวใต้โคลนก้นบึงให้สามารถผลิดอกออกใบชูช่อใหม่ด้วยความตื่นรู้เบิกบาน ทีนี้ในการเกิดปัญหาต่างๆมากมายเราต้องเข้าใจว่า พระองค์ท่านเป็นพ่อของแผ่นดินเป็นพระราชา ขอเรียนท่านทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่า ไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องมาโกหกกัน
ครับ
ก็คือด้วยความสัตย์จริงต่อท่านทั้งหลายว่า พระองค์ท่าน ทรงทศพิธราชธรรมอย่างยิ่ง มีหลายเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ถูกพระราชฤทัยนัก พระองค์ท่านก็ทรง ปฏิบัติ ด้วยความมีทศพิธราชธรรม มีหลายเรื่องราวที่พระองค์ท่าน ทรงพอพระราชฤทัยมากพระองค์ท่านก็ทรงปฏิบัติ ด้วยความมีทศพิธราชธรรมทรงตั้งอยู่ด้วยความไม่ลำเอียง อันนี้บางคนอาจจะเห็นว่า อันเนี้ย เหมือนท่านลำเอียงด้วยความชังอันนี้เหมือนท่านลำเอียงด้วยความรักขอเรียนว่า พวกท่านเห็นแต่เปลือก ท่านไม่เห็นความเป็นจริงเบื้องหลังและเหตุผลท่านไม่ได้ทราบประวัติความเป็นมาที่แท้จริง ท่านไม่ได้รู้ถึงการทำงานเบื้องหลังว่าแต่ละท่านแต่ละคนยากลำบากอะไรมาบ้างและได้ทำอะไรเพื่อพระองค์ท่านเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบ้างบางครั้งเราเห็นแต่เปลือกเราก็ไปวิตกวิจารณ์กันว่า อันเนี้ยด้วยความรักอันนี้ด้วยความชัง แต่ขอยืนยันว่าถ้ารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หลายๆคนถึงกับ เทิดทูนท่าน ร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติว่า ทรงทศพิธราชธรรมจริงๆเพียงแต่ว่า เวลา ตีไข่ใส่สีออกมาภายนอก กลายเป็นเรื่อง
ครับ
เพ่งโทษ กลายเป็นเรื่องปรุงแต่งต่อแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ หาสาระแก่นสารไม่ได้ไปเลย แต่กลับแพร่ระบาดแล้วก็เป็นเรื่องที่เชื่อกันง่าย โดยขาดวิจารณญาณในการพิจารณา ทีนี้พระองค์ท่านทรงเป็นพ่อของแผ่นดินแบกรับภาระทั้งหมดของประเทศชาติ เป็นเรื่องยากมากที่จะ ทำให้พระองค์ท่าน ทรงสบายพระราชฤทัยขอเรียนว่า พระองค์ท่านมีเรื่องที่ทรงกังวลเยอะมาก อันสืบเนื่องจากความ เป็นห่วงประชาชน อาตมาภาพทูลพระองค์ท่านว่ามีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้คือต้องทำให้ธรรมะเบิกบานในใจ เมื่อก่อนเป็นสงครามกู้ชาติกู้แผ่นดินแบบเสียเลือดเสียเนื้อ แต่ตอนนี้เป็นสงครามระหว่างกิเลสกับธรรม กู้ธรรมะกลับคืนมาได้ทุกอย่างก็ร่มเย็นเป็นสุข ทางรอดมีทางเดียวคือการเดินไปตามทางธรรมะ และพระองค์ท่าน ทรงเป็นหัวหน้า ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่เจริญอยู่ในธรรมะแล้ว หมายความว่าต่อไปกระแสธรรมะนี้ก็จะ ถูกยกขึ้นที่สูงสว่างไสวคนทั้งหลายก็จะได้ละอองธรรมด้วยด้วยความสว่างนั้นด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เมื่อพระองค์ท่านปฏิบัติธรรม ทำให้บรรดาข้าราชบริพารทั้งหลายในวัง ได้ปฏิบัติธรรมด้วยได้ฟังพระธรรมเทศนาด้วย ได้เจริญในธรรมะแง่มุมต่างๆด้วย ระหว่างที่พระองค์ท่านทรงงานด้านอื่นๆอยู่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่รอเข้าเฝ้าหรือหลังจากเข้าเฝ้าแล้วระหว่างนั้นเป็นนาทีทองของข้าราชบริพารเลยที่จะมาถามปัญหาธรรมะแง่มุมต่างๆกับหลวงปู่หลวงตาพระอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ ท่านก็จะไขปริศนาธรรมให้ความกระจ่างในการปฏิบัติแล้วจะทราบเลยว่าข้าราชบริพารทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมก็ได้มาปฏิบัติธรรมเพราะเนื่องด้วยพระองค์ท่าน ได้กราบครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ต่างๆแล้วก็เกิดการเจริญรอยตามแบบอย่างที่ดีงามคือเป็นการปลุกกระแสธรรมะให้เกิดมีขึ้น และอีกแง่หนึ่งเมื่อพระองค์ท่านปฏิบัติธรรม พระจิตพระองค์ท่านเป็นธรรมะ ก็จะส่งผลในการที่ทรง เป็นพ่อของแผ่นดิน แผ่นดินก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำพระทัยอันทรงธรรมนั้น นี่คือความดีงามที่อยากจะเล่าสู่กันฟังให้ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันอนุโมทนาและได้ เห็นความเป็นจริงบางอย่างในแง่มุมที่อาจจะไม่ค่อยได้ทราบกัน
ครับ
คือสิ่งดีๆบางทีไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะมาพูดเพราะว่าพอพูดแล้วก็กลัว กลัวว่าจะมีแรงต่อต้าน ให้ทำลายตนเอง เป็นการทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตน ทำให้คนที่เขาไม่ชอบหาเรื่อง ทำอะไรไม่ดีต่างๆนานาให้เป็นความอันตรายแก่ ผู้ที่พูดนั้นผู้ที่ออกมายืนยันนั้น แต่สำหรับอาตมาภาพ อาตมาภาพปฏิบัติมาถึงป่านนี้สละทุกอย่างออกมาทั้งที่มีความพร้อมทั้งหลาย คือไม่ได้ขัดสนอะไรเลยในครอบครัวไม่ได้ขัดสนยากจน หรือว่าตัวเองก็ไม่ได้ เดือดร้อนที่จะต้องมาบวช แต่มาบวชเพราะความรักความเทิดทูนศรัทธาในธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆ ดังนั้น จึงไม่รู้สึกว่าจะต้องกลัวสูญเสียอะไร ไม่มีความรู้สึกว่า ต้องกลัวต่อแรงประทะไม่ใช่ไปท้าทายเขา
ครับ
แต่ว่า ถ้าหากว่า จะเกิดสิ่งดีงามขึ้นมาในสังคมประเทศชาติบ้านเมือง อาตมาเต็มใจและมีความสุขมาก แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอาตมา ก็ยอมรับ ยอมรับได้ไม่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่า ในอดีต คนที่ถูกด่ามากที่สุดโดนกลั่นแกล้งมากที่สุดโดนทำร้ายทำลายถึงรอบปลงพระชนสารพัดนับไม่ถ้วนว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไปศึกษาในพระสูตรต่างๆศึกษาในพุทธประวัติจะเห็นเลยว่า กว่าที่พระบรมศาสดาจะประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้กับพวกเรา และยืนยาวนานมาถึงทุกวันนี้ได้ ทรงลำบากยาก ที่สุด เพราะฉะนั้นพวกเราถือว่า เป็นเศษละอองเล็กๆที่เดินตามรอย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องช่วยกันในการทำรงรักษาความดี ถ้าถามว่าพระพุทธศาสนาเกี่ยวอะไรกับชาติบ้านเมือง เกี่ยวมาก ชาติบ้านเมืองและพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันมาก คนทั้งหลาย อยู่โดยพึ่งพาอาศัยกันและความมีหลักของใจที่พึ่งทางใจและธรรมะที่จะทำให้อยู่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อยู่ด้วยความ ไม่ไปทำร้ายทำลายกันไม่เบียดเบียนกันไม่สร้างบาปไม่หยิบยื่นนรก ไฟแห่งโลภะโทสะโมหะให้แก่กัน อันนี้คือพลังความดีที่ขาวสะอาด
ครับ
อาตมาภาพจึงมีความเห็นว่า เราต้องช่วยกัน ปกป้อง ให้เกิดพลังความดีงามขึ้นมากๆในผืนแผ่นดินไทย ต้องทำให้คนดีทั้งหลายมาสามัคคีกันแล้วก็กลายเป็นว่าเกิดประโยชน์ใหญ่ให้กับคนทุกคนเพราะว่า ถ้าเราคิดให้ลึกซึ้ง เราท่านทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่ได้รับคุณงามความดีของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบรรพบุรุษ ผืนแผ่นดินนี้ ถ้าคิดให้ลึกซึ้งเราควรจะกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษต่อผืนแผ่นดินนี้ ทีนี้พระมหากษัตริย์ พระองค์ ทรงเป็นบรรพบุรุษ ทรงมีพระคุณอันใหญ่หลวง ต่อแผ่นดินนี้ สมควรที่เราท่านทั้งหลาย จะช่วยกัน ทำให้เกิด ทัศนคติที่ดี ทำให้เกิดพลังของความดี ที่จะขับเคลื่อนแผ่นดินนี้ ไปสู่สิ่งดีๆทั้งหลายด้วย
ครับ วันนี้ทางรายการขอขอบคุณพระวชิรญาณโกศล หรือพระอาจารย์คมอภิวโรจากวัดป่าธรรมคีรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ได้มาเล่าถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการปฏิบัติธรรมและในด้านต่างๆนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาครับ
เจริญพร